สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 วันแรกที่ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องการเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศไทย พ.ศ. 2564 โดยมีรายละเอียดว่าประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ โดยลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยบริเวณประเทศไทยที่ระดับความสูง 100 เมตร ถึงความสูง 3,500 เมตร ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออก ส่วนลมระดับบนความสูงตั้งแต่ 5,000 เมตรขึ้นไป ได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตกอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไป อย่างไรก็ตามในช่วงเริ่มต้นของฤดูหนาวในปีนี้ลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงแปรปรวนโดยมีฝนตกในบางช่วงแต่ปริมาณไม่มากนักส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป ก็เรียกได้ว่าสำหรับฤดูหนาวปีนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนและจะไปสิ้นสุดประมาณเดือนกุมภาพันธ์โดยประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 20-21 องศาเซลเซียสอากาศหนาวเย็นใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาจ้า และคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฤดูหนาวปีนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ